ส่วนนนท์พร้อมเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีการฉีดวัคซีนนะครับเปิดให้ลงทะเบียน booster เข็มสามและเข็มสี่เพื่อจัดฉีดวัคซีนจะฉีดกันวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับที่สนามฉีด ห้าที่นะครับหนึ่งศูนย์กีฬากำธนสินธวานนท์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสองอาคารหอประชุมวัดไทรใหญ่สามเวสเกตฮอลล์เซ็นทรัลเวสเกต สี่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะห้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ส่วนว่าจะ ลงทะเบียนกันเมื่อไหร่ยังไงนี่ครับนนท์พร้อมยังคงรักษาเอกลักษณ์เอาไว้เหมือนเดิมคุณนนทิยา
ค่ะ
เขาจะเขียนไว้ว่าโปรดติดตามข่าว
อ๋อ
เพื่อลงทะเบียนที่เพจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีต่อไปซึ่งวันก่อนเราก็เคยตั้งข้อสงสัยไปแล้วว่าทำไมจะต้องโปรดติดตามข่าวนะ <laughs> ด้วยใจระทึกพลัน คือคือหนึ่งถ้ายังไม่รู้ว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่
<laughs> ก็ก็ยังไม่ต้องบอก
ยังไม่ต้องบอกก็ได้
ค่ะค่ะ
นะ หรือคุยกันให้เรียบร้อยก่อนว่าเราจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ดีถ้าฉีดวันที่หนึ่งวันที่สี่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ก็ต้องก่อนวันที่หนึ่งวันที่สี่อ่ะ
เออแน่นอนค่ะ
จะสามสิบมกรายี่สิบแปดมันก็เขียนไป
ก็บอกให้ชัดๆไปเลยจบเลย
เออไม่ต้องทำสองขยักสามขยักนะ
เออ ก็คนจะได้ตื่นเต้นไงรอติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็น teaser หนังไปได้นะ
<laughs> นะคะ